มาแล้วนะคะทุกคน ละครใหม่ช่อง 3 ไปดูกัน วันนี้ช่องของเราก็มีละครใหม่ของช่อง 3 มาแนะนำให้ทุกคนได้ทราบกันนะคะ ช่อง 3 ได้เผยเบื้องหลังการ fitting ของผลงานชิ้นใหม่ที่มีชื่อว่ารักหักหลังที่ได้ 3 นักแสดงนำเกตวรินทร์พายลิลดา และกระทิงขุนณรงค์รักสามเศร้าครั้งนี้ใครจะเป็นฝ่ายหักหลังใคร ต้องรอติดตามกันในละครนะคะทุกคน นอกจาก 3 นักแสดงนำก็ยังมีอีกสองสาวที่จะมาร่วมสร้างความเข้มข้น ลีน่ากับแบมสลาลี รอติดตามกันได้เลยนะคะทุกคน ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นการมาแนะนำผลงานชิ้นใหม่ของช่อง 3 ถ้าช่อง 3 เปิดโผผลงานมาใหม่เนี่ย ไม่พลาดที่จะมาอัปเดตแน่นอน แล้วกลับมาเจอกันใหม่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร V2 รวมถึง TikTok ด้วย ชื่อเดียวกันเลย